สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสู่ 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 15 นะครับผม สำหรับวันที่ 15 นะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 1 กับ 5 สำหรับแนวทางนะครับผม มาโต๊ดนะครับผมในรอบ VIP นะครับผม 431 แอดมินให้อยู่ที่ 314 สายวิ่งสายรูดจะได้ 31 มาช้าเกินนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมได้ 38 และก็ 431 นะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม TEE 2526 และก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 16 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแอดมินจะฟันอยู่ที่ 1 นะครับผม 1 กับ 4 1 มี 1 2 1 5 1 6 1 7 และก็ 18 สำหรับ 4 นะครับผมมี 4 2 4 3 4 5 4 6 และก็ 4 7 แอดมินจะกันให้ 1 ตัวนะครับผม 53 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม 11 22 44 55 และก็ 88สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 612 318 043 แล้วก็ 846 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ